นึกว่าจะเกิดศึกไม่เกิดจ้ะ
นี่ก็นกของเขาตัวเด้อ
หมาก็จะดมจะเลีย แมวก็ถอยนะแต่บตบ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาอีแม่ปุ่นตัวเลยละ
ไอ้ฮะเขาแบบแม่แห้งตัว
เพลงมันแรงเยอะ
มาแล้ว
นะ ไหน เออไม่มีใครเล่นด้วยแล้ว
เป้ากลับมา
เองเปล่าไปไกล อะไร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 นะ หมอบหมอบ
ไปดูพี่รวย
ไหนพี่รวย อ่า อะไรอะไรง้างมือแต่ไม่ตบ <laughs> เหมือนจะตบแต่ไม่ตบ เขาเล่นกันบ่อยไงก็รู้ว่าไม่ทำ ไม่ทำอ้า อ้าวอ้าว กินแล้วกินแล้วอ้าวอ้าว อ้าว
เฮงอย่าทำแบบนั้นนั่ง
อ้าวอ้าว
นั่งลงนั่งลง
นั่ง คอย
คอย
นั่ง นั่ง
เอาพี่
เอามาเลยเอามาเลย เอาเอา อืมอย่างน้อยเราก็รู้ว่าเขาไม่ตบ <laughs> นึกว่าจะตบนะเนี่ย แต่ถ้าแม่สีไม่ได้เนอะ สองมือหยุมเลย
เข้าอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่เอามือตบทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ร้องไม่เป็นท่าเลยสองตัวเนี่ย อ่ามานี่มานี่ เฮงเฮง โอ้ นะหนวด หนวดก็ไม่ตบนะ
เนาะ
เออไม่ตบง้างเฉยๆ
เขาสนิทกันแล้วแหละหนูว่า
ไม่ต้องไปเหยียบให้ฉันฉันเหยียบแน่นแล้ว <laughs> ชอบจริงนะเฮ้ยสวนเนี่ย
ชอบดินชอบสวน
ไปเล่นกับหนวดไป
เวลาพาไปบ้านสวนนะพี่ยุ
เออ
มันวิ่งกระโดดลงสระตุ้มขึ้นมากระโดดลงอีกวิ่งลุยดิน
อืม เออไม่เจอน้ำไง อันนี้อะไรนี่ทำให้แมวนี่เมื่อก่อน แต่เปลืองน้ำแข็ง
ทำแล้วมันผิดคาด
ไง
ก็เลยต้องทิ้ง ทำอะไรอ่ะจะลงมาทำอะไรอ่ะ
ไม่แล้วไม่เล่นแล้ว พญวยพญวยก็จะกินอย่างเดียวแล้วพญวย เอ๊ะพญวย จะกินอย่างเดียว
บ้านไหม เข้าบ้าน
อืมอร่อยไหม
ไปเข้าบ้าน เข้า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 
เล่น แรง
เข้าบ้าน
อืม
ไปหายาย
เออรู้เรื่องเลย ดีกว่าเมื่อก่อนนะเข้าบ้านนี่วิ่งไปนู่น
รู้มันรู้ทุกอย่างแหละพี่ยุมันแค่ไม่ทำอ่ะ
ทำหน้ามึน นวดไงมันสังเกตการณ์เหรอ
ไม่ชอบมันก็
เออ
เอารองเท้ามาโค
อะไรก็ได้อ่ะฉันอยากกัด นี่ก็เอาลูกนกมากินมาขบเล่นนี่ฮะ ใครเอาลูกนกมาขบเล่น อะ
อ้อยนอนเลย เอ้าพี่หนวดมาแล้วเอ้า
มา ร่างกายพร้อมปะทะ อ่ะคู่คู่คู่ คู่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 
อย่าเอาหน้าไปถูลวดเดี๋ยวลวดบาดหน้า
เอาไม่เอาเว้ย <laughs> เออไม่เอาเว้ย <laughs> ล่อหน้ามาหนึ่งตัวละ อยากรู้อยากเห็นเหรออยากรู้อยากเห็นเหรอนะ ขู่แล้วแหละฮือฮือแล้วแหละ
แล้วมีแก๊สแล้วก่อไฟทำไมเนี่ยควัน